พี่เอากะทิหน่อยครับ
อ่ะอ่ะ
แวะมาอุดหนุนนะครับ ตลาดหน้าวัดท่าข้ามนะครับนี่นี่ ร้านนี้มีกะทินะครับ มีพริกแกงนะครับพริกแกงมายืนหน้าร้านก็จะได้กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ นี่ นี่นะครับพริกแกงนะครับ มีป้ายบ่งบอกนะครับ ชนิดอย่างชัดเจนนะครับ ของมีราคาติดชัดเจนนะครับ ร้านค้าสะอาดสะอ้านนะครับ ผมนี่ตลาดวัดท่าข้ามนะครับ ร้านนี้แม่เขาจะซื้อประจำนะ ซื้อประจำเพราะว่าร้านสะอาดสะอ้านมากนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ยัยเทืองสตอรี่พามาจ่ายตลาดนะเดี๋ยวไปดูแกงเขียวหวานด้วยกันที่บ้าน
นี่นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แม่ซื้อของประจำนะครับนี่ ตลาดวัดท่าข้ามนะครับนี่ ของขายเยอะมากนะครับ มีผักกาดดอง มีกระเทียมดอง มีหน่อไม้ มีอะไรพวกนี้นะครับ ของใช้อ่าของแห้งในครัวอะไรมีครบเลยนะครับ จบที่ร้านเดียวนะครับ ร้านนี้ แม่มาบ่อยนะครับ มาซื้อประจำ
ลูกอย่างเงี้ยเขาเรียกไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ ดูเป็นนี่
ลูกอย่างเงี้ยเขาเรียกไข่เค็ม
อ่าพอแล้วโอ้โหเสียเวลาคนดู ร้านนี้ปลาสดจริงนะเพื่อนๆตลาดหน้าวัดท่าข้ามนะครับ สดจนโดดออกมาเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ยัยเทืองสตอรี่ก็ซื้อไข่อยู่นะครับ นี่
ไข่
มีวิธีดูไข่ไหมเนี่ย มีไหม
มี
มีเคล็ดลับดูไข่ใช่ไหม
มี
เดี๋ยวต้องบอกด้วยนะ มาดูยัยเทืองจ่ายตลาดนะเพื่อนๆนี่นะครับ มาซื้อของนะครับที่ตลาด ยัยเทืองวันนี้ทำอะไร
แกงเขียวหวานเป็ด
เขียวหวานเป็ดเหรอ แล้วนี่มาซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อพริกแกงร้านนี้ซื้อประจำพริกแกงเขาสดไง
อ๋อร้านประจำร้านประจำดูป้ายหน่อยเนี่ยนะครับร้านนี้นะครับยัยเทืองสตอรี่ซื้อของทำกับข้าวประจำนะครับนี่ อยู่ท่าข้ามนะครับผม
ลงไป
อันนี้เริ่มแล้วเนี่ยไม่คุยกับเขาเหรอเนี่ย คุยก่อนคุยก่อน
แล้วนะยายวันนี้ยายจะแกงเขียวหวานเป็ดนะใส่มะเขือ ดูยายก็เทกะทิลงไปแล้วเดี๋ยวเอา เดี๋ยวให้กะทิเดือดก่อน
คืองี้นะครับมาจากตลาดเมื่อกี้นะครับแล้วก็เตรียมของเรียบร้อยก็มาเริ่มให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับนี่ นี่เขาเล่นกะทิลงไปก่อนเลยนะครับ อันนี้สูตรยัยเทืองนะครับใครผัดพริกแกงก่อนอะไรก็ไม่ดราม่ากันนะครับอันนี้มันสูตรใครสูตรมันอยู่นะครับ อยู่ที่ผลครับ
อ้าว
แม่ทำอะไรต้มกะทิไว้เหรอ
ให้กะทิเดือดใช่ไหม แล้วยายก็จะเอาแกงพริกเขียวหวานแล้วก็พริกแกงเผ็ด ที่ยายทำไว้มันเหลือไงไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนจะแกงครั้งหนึ่งก็ไม่พอก็เอามาผสมกันแกงเผ็ดกับแกงเขียวหวาน มีอะไรก็เก็บเก็บทำพี่น้องนะ เหลือแล้วมันเสียดาย ทุกอย่างมีต้นทุน เราต้อง ประหยัดนะ แหมมันก็สวยอะสีมันก็สวย เห็นป่ะ มันจะไม่เขียวปัดทีเดียวมันจะมีแดงๆด้วย เดี๋ยวเรา
ไฟอ่อนไปไหม
เออไฟแรงไฟซื้อมางวดนี้ทำไมแก๊สไม่แรงอ่ะ
หัวมันเป็นอย่างนี้หัวในบ้านอ่ะมันจะไม่ทำฟู่เหมือนไอ้หัวไอ้นั่นหรอกหัวไอ้นั่นมันหัวนอกบ้าน <coughs> เขากลัวเกิดอุบัติเหตุไฟอันนั้นมันแรงไง ไอ้เตาแบบที่เป็นขาแบบนั้นอ่ะ
เคี่ยวก่อน
อ่าเคี่ยวให้แตกมันนะเพื่อน มาแล้วเหมือนกันนะครับแตกแล้วเหมือนกันนะเริ่มมา
ไฟแรงอาจจะแตกเลย
อันนี้ทำแกงน้ำเต็มหม้อหรือแบบขลุกขลิกอ่ะ
ขลุกขลิก
ขลุกขลิก ผัดแห้งอะนะเขียวหวานผัดแห้งราดข้าวอะนะ
ใช่จะใช้หัวกะทิล้วน
อ๋อ อ๋อแบบแบบเขียวหวานผัดแห้งราดข้าวอะนะแม่นะ
ใช่
แบบอาหารจานเดียวอะนะอร่อยอย่างนั้นอะ
แม่ก็จะไม่ผัดมันเยอะนะ
หึ
จะไม่ให้เคี่ยวแตกมันมาก
เป็ดครึ่งโลไม่ใช่เหรอนะ
มันจะได้หอมอืมมันจะได้หอมกะทิหวานกะทิ
อ๋อ
ถ้าเราไปเคี่ยวมันเป็นมันหมดแล้วความหอมความหวานของกะทิมันไม่มี เพราะเราแกงขลุกขลิกเราไม่ต้องการมัน
แล้วแบบนี้ใครชอบเอาน้ำไปคลุกข้าวทำไง
ก็เดี๋ยวดิเดี๋ยวรวนเป็ดกับกะทิกับพริกแกงเสร็จใช่ไหมเราก็เติมลงไปได้
อ๋อเติมได้
เออนี่ไงกะทิเราก็มี เยอะแยะ เยอะแยะเอาเอาแล้วนะ เอาเนื้อเป็ดลงไปรวนแล้วนะ
เป็ดสับนะครับห้าร้อย
เป็ดบด
ห้าร้อยกรัม
เป็ดบดเป็ดบด
ไอ้วัตถุดิบพวกนี้นะครับผมผมไปจัดสรรมาจากร้านไทยฟู้ดนะครับที่เป็นรูปดอกบัวสีฟ้านะครับมีสาขาทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับแต่ขอพูดแทนยัยเทืองเลยนะครับว่าช่องยัยเทืองสตอรี่นะครับซื้อเป็ดซื้อวัตถุดิบซื้อไข่ซื้อมันเปลวอะไรพวกนี้จะซื้อจากร้านนี้นะครับเพราะว่าสด สะอาดแล้วก็ถูกถูกกว่าแมคโครนะครับถูกกว่าแมคโครนะครับเทียบราคาได้ครับปอนด์ต่อปอนด์เลยนะครับถูกกว่านะครับและใกล้บ้านใกล้แหล่งชุมชนนะครับแถวบ้านผมเนี่ยขี่มาไม่เกินสองโลเจอแล้วครับผม นะครับวัตถุดิบหาง่ายครับสดสะอาดมาตรฐานนะครับนี่ใช้อยู่ครับ พูดให้เลยนะครับตอนนี้ผมกำลัง ขอเขาอยู่นะครับขอเข้าไปถ่ายในร้านนะครับตอนยัยเทืองเดินซื้อของนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมกำลังทำเรื่องขออยู่นะครับ ร้านเขามีสาขาทั่วประเทศเลยนะครับร้านไทยฟู้ดอะเป็นรูปดอกบัวสีฟ้า หมูสดมากสะอาดมากหมูไก่เนื้อเป็ดอะไรพวกนี้มีหมด คุยเพลินนะแม่ก็เอาเป็ดลงไปแล้วนะครับแต่มันยังไม่ให้ตัว
เอาเป็ดลงไปแล้วเดี๋ยว ให้มันสุกก่อน
มันเป็นเป็ด เป็ดบดนะครับรอมันนั่นหน่อยนะครับ
เป็ดบด
เฮ้ยกินยาเองได้ไหม กินยากินยาเองได้ป่ะโจ ยาเม็ดอันใหญ่เม็ดแก้แก้ไข้อ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆใครมีโทรศัพท์ หกจี เจ็ดจี นะครับเปิดเปิดเปิดกลิ่นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปล่อยกลิ่นมานะครับ ให้รับรู้ถึงกลิ่นด้วยนะครับว่าแกงเป็ดหอมแค่ไหนครับ แต่โทรศัพท์ ห้าจี ยังไม่ได้นะครับได้แค่รับชมภาพกับคืนน้ำลายก่อนนะครับยังไม่ได้กลิ่นนะครับ เดี๋ยวใครใช้ หกจี เปิด หกจี เลยครับ เดี๋ยวส่งกลิ่นผ่านไปครับผม เป็ดไม่แตกเลยนะมันสับหยาบดีเหมือนกันนะ
อืม มันก็แตกให้มันสุกก่อนความร้อนยังเข้าไม่ถึง อืม นี่นี่หัวล้วน อร่อยแล้วเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวปรุงรส
มาคนแล้วนะครับคนแล้วนะครับเพื่อนๆ อื้อหือ อื้อหือกลิ่นอูมิ
ปรุงแล้วนะพี่น้อง
เกลือครับ น้ำปลาครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ที่บ้านไม่ได้ใช้ฝาเขียวนะครับใช้เป็นเด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง นั่นน่ะยันวอยุนนะครับดั้งเดิม
ชูรส
นี่นะครับ ผงนัวครับ ใส่มากนัวมากครับใส่น้อยนัวน้อย
อ้าวมะเขือ
อ่าเดือดแล้วนะครับแม่เขาเตรียมเอามะเขือลงนะครับเอาผักลง เตรียมจะเอาผักลง
มะเขือนี่นะ ก่อนล้างก่อนหั่นเอาไปล้างล้างเสร็จแล้วแช่เกลือ แช่เกลือ พอล้างเสร็จแล้วก็ เอาเอาไปล้างรอบหนึ่งแล้วก็มาแช่เกลืออีกรอบหนึ่งรับรองไม่มีดำ
อ่านี่นะครับ ใครยังไม่ทานข้าวนะครับ ตักข้าวมาเลยนะครับ อ่า เพื่อนเพื่อนแม่นะครับ ตักข้าวมาเลยครับผม เดี๋ยวมากินด้วยกันครับผมมื้อเที่ยงครับ อ่า ผักลงแล้วนะครับ แล้วแม่ไม่เอานั่นใส่เหรอ
อะไรอ่ะ
ยังไม่ปิดเหรอ
โหระพาเหรอ
ยังไม่ปิดเหรอเอาเอามะเขือสุกเหรอ
ยัง เอามะเขือสุกสิ
อ่ามะเขือสุกนะครับ
เดี๋ยวรอมะเขือสุกก่อน
สำรวจเพื่อนๆ อืม ได้แล้วขาดโหระพาแม่
รอแป๊บนึง ให้มะเขือสุกก่อนค่อยใส่
นะตอนนี้ก็ได้แล้วนะ แต่แม่เขาจะเอามะเขือสุกๆนะครับเพื่อน ได้ <laughs> มันได้แล้ว อืม อืม
อ่ากินอ่า
มีแต่เป็ดเนี่ยมะเขือโคตรน้อย เดี๋ยวมะเขือหมดก่อนอีกเนี่ย
อืมเป็ด
ดูดิ เป็ดบดนะเพื่อนๆ เนี่ย ไอ้ที่รอบที่แล้วผมเอามาผัดกะเพราลวนคั่วแห้งๆนะครับ เนี่ยครับ อร่อย เนื้อเป็ดล้วนๆติดมันนิดเดียวนะครับ ร้านนี้นิดเดียวจริงๆ แล้วราคาไม่แพงเลย ราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบห้านะครับ โลหนึ่ง ร้านเดียวกันครับ ร้านไทยฟู้ดที่ว่าแหละครับ เข้าไปมันจะมีชิ้นส่วนเป็ดนะครับ แยกขายเลย ปีกเป็ด ปากเป็ด คอเป็ดอะไรเงี้ย เราชอบตรงไหนเราซื้อเป็นส่วนๆ นี่มา ผมจะซื้อไอ้นี่มาอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆ จะซื้อเครื่องในมาให้แม่ตุ๋นกินอยู่นะครับ เครื่องในเป็ด แต่เวลามันไม่มีก็เลย เอาเนื้อเป็ดมาทำเขียวหวานกินดีกว่านะครับ
อ่ะ
อืม
โหหอม หอมเวอร์วัง เสร็จแล้วเพื่อนๆมาตักใส่จานราดกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินโชว์เลยวันนี้
วันนี้ยายไม่ได้พูดนะ ไอ้เจ็ดเก้าศูนย์มันพูดแทนยายหมดมันยึดช่องยายไปแล้ว
อ่านี่นะครับ ถ้าไม่ช่วยแม่ตัวเองแล้วจะช่วยใครครับ เห็นแม่ถ่ายแล้วนะครับ มันวิวมันไม่ได้นะครับ เพื่อนๆไม่ได้อรรถรสไม่ได้เห็นหน้ายายเลยนะครับ แล้วอย่างนี้จะคุยกับยายรู้เรื่องได้ไง มันเห็นแวบๆเอง
ปิดไฟปิดแก๊ส
โอ้โหย นี่กินคนเดียวเนี่ย
ร้อน
แม่หอมอ่ะ เปื่อยไหมนิ่มปะเป็ดนุ่มปะ
อร่อย อืม
สุดยอดเลย
อืม
คำ คำหนึ่ง
โหมันร้อนนะ
เออคำหนึ่ง
อ่ะร้อนนะ
มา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 หลังกล้องเนี่ยมา มามา
อืม
อืม
อร่อยอร่อย
อืมตักใส่ชามไหมวะแม่
นี่ไง
อืม อ
<laughs> เอาชามนี้ก็เองก็เอาไปสิ
ืม ได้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 
เอาไป แกงเขียวหวานเป็ด รสเด็ดฝีมือยาย
นี่ ลากันไปด้วยภาพนี้นะครับผม สวัสดีครับ